วันนี้จะมาพูดถึงการเมืองนิดหน่อยนะ ก็คือ ผมจะบอกไว้เลยล่ะ นายกคนไหน ที่อยาก อยู่ยาวๆนานๆ ไม่ว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็เหมือนกัน นะครับผม คุณมี3อย่างเนี่ยคุณอยู่ยาวอยู่นานแน่นอน เหมือนที่เขาอยู่มา8 ปีครับผม 1ห้ามแตะต้องบ่อนการพนัน เว็บการพนันทุกชนิด 2ห้ามแตะต้องยาเสพติด ทุกอย่าง 3ห้ามแตะต้องเจ้าสัวนายทุน พวกมาเฟียต่างๆ ถ้าไม่แตะต้อง3อย่างนี้นะคุณอยู่ได้ยาวนาน 100% เหมือนที่เขาอยู่มา8 ปีเขาอยู่ได้เพราะอย่างเงี้ยเขาไม่แตะต้องเลยไง พอเขาจะหมดอำนาจแล้วเขาจึงมาแตะต้องกันนี่หน่อยกระเตื้องนี่หน่อยดูเพื่อ ให้คนเห็นว่าเอ้ยกูก็ทำนะแต่ <laughs> ไอพี่ผ่านมา8 ปีไม่เคยคิดทำ เพราะทำ3อย่างนี้ไม่ได้ไอ้3อย่างที่ผมบอกนี่ บ่อนนี่พวกนี้มีอำนาจเยอะ พวกเว็บพวกบ่อนการพนันเนี่ยมีอำนาจเยอะมาก ถ้าเกิดไปแตะต้องมันนะเดี๋ยวมันจ้างคนมาประท้วงจ้างคนมาเดินขบวนชุมนุมแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวคุณก็โดนเด้ง อันดับหนึ่งนี่นะพวกนี้เงินเยอะเงินหนาพวกนี้ทุนพวกนี้หนามากพวกบ่อนพวกเนี้ย เพราะรายได้ผลประโยชน์มาเยอะใช่ไหมมันรับกันไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการทุกอย่างมันรับกันหมดอ่ะ รับเป็นทอดๆๆๆมาเขาเรียกว่าสวยเข้าใจไหม อันดับสอง ยาเสพติด ยาเสพติดไปยุ่งกับพวกมันไม่ได้นะ พวกมันนี่ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะเงินมันหนาเงินมันเยอะนะ คุณจะไปยุ่งกับพวกมันนะยุ่งกับมันพวกคุณจบนะผมบอกให้เลยเห็นไหมไปยุ่งกับยาเสพติดเห็นไหม ใครไปยุ่งกับยาเสพติดเนี่ยไม่จบไม่สวยหรอกเหมือนนายกคนก่อนน่ะ ทักษิณชินวัตรไปยุ่งกับยาเสพติดจบสวยไหมไม่สวยครับผมเดี๋ยวก็โดนพวกมันจ้างขึ้นมาเอ้ยไปประท้วงไปชุมนุมไปอะไรกันเดินไล่ขบวนมันหนีไปไอ้คนทำดีเขาไม่เอาไว้หรอกเขาต้องการคนว่ามึงอย่ามายุ่งกับพวกกูอันดับสอง สองคือยาเสพติด อันดับสามพวกเจ้าสัวนายทุนเนี่ย แล้วพวกมาเฟียทั้งหลายเนี่ยนี่แหละ พวกฟอกเงินฟอกเงินฟอกทองเนี่ยเหมือนกันพวกนี้เงินเยอะ โอ้ไปยุ่งกับมันเดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวมันก็จ้างเหมือนกันจ้างออกมาเดินขบวนเดินประท้วงเดินอะไรมาอ้างเหตุอ้างผลมาหาจุดบกพร่องนี่หน่อยมาไล่มาประท้วงมากันโอ้โหนั่นไหม นั่นแหละเขาเรียกว่า สุดยอด สามอย่างพวกนี้นะเป็นตัวอันตรายที่สุด แต่ก็เป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับ พวกที่จะมีอำนาจอยู่กันยาวๆ เข้าใจไหม ตัวเนี้ย นี่แหละ เอาไปคิดพิจารณาแล้วกันรัฐบาลใหม่นายกใหม่ ถ้าคุณคิดจะอยู่ยาวๆคุณอย่าทะลึ่งไปแตะสามอย่างนี้นะ หนึ่ง อะไรจำได้ไหม อันดับหนึ่งเลย บ่อนการพนัน เว็บการพนันทุกอย่าง อย่าไปแตะ อันดับสองยาเสพติดทุกชนิดอย่าไปแตะ อันดับสาม พวกเจ้าสัว